มาเด้อพี่น้องเด้อ สิออมหอยครับสิออมหอย มาเบิ่งนี่ละหน้าตา อืมหอยแก่แล้วครับหอยแก่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปเบิ่งน้ำกัน โอเคนะครับเนาะ ผมปรุงได้เลยเรียบร้อยแล้วปรุงได้ที่ปรุงตามใจชอบ เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ ใส่ผักได้บัด ผักใส่ ก็ผักแกนขม สองอย่าง ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปแล้วก็ แป๊บเดียวให้มันห่อนฟดขึ้นยุบแล้วก็ปรุงเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิบ่แซ่บขมโผดบ่ดี โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ากินน้ำกันโอเคครับไปแกงอ่อม โอเคเนาะหลังจากใส่ผักไปแล้วมาเปิดเบิ่งครับ โอ้ น่ากินบ่ครับน่ากินบ่ อ่อมหอย แต่ว่า บ่ได้จูบก้นเด้อบัดนี้ต่อยเรียบร้อยแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปกินน้ำกันครับไปโอ้เป็นตาแซ่บครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนเนาะ มา ครับ กินข้าวกับอ่อมหอย เฮ็ดแล้วใหม่ๆ อุ้ยอัวตัวอัวตัว เบิ่งเป็นอ่อมหอยบ่วะ โอ้ยขวางแท้เขา ไปทางไหนดีเนาะ เออจั่งซี้ได้ไหม หอย บ่ได้จูบ จูบไปแล้ว <laughs> ใส่ ผักใส่แล้วก็ผักน้ำขมโอ้ มาเร็วพี่น้องมาเร็ว คือเก่าครับมื้อนี้กินข้าวเช้า อาทิตย์นี้อยู่เด้อครับ โอ้ เผ็ด อืม โอ้ มันสิบ่ได้ฟีลญ้อนว่ามันบ่ได้จูบตูดนี่น่ะ นี่คืออาหารจานเดียวแท้ๆเลยครับ <laughs> มีอย่างเดียว อืม หอนๆเด้อ เมื่อมื้อนี้ ตะไคร้ครับ ไผมักก็ยำกินได้เด้อ อืม ไปเรื่องไปเรื่อง กำลังหามื้อหาเว็นอยู่ สิซ่อมหลังคาใหม่ครับสิซ่อมหลังคาใหม่ กระเตงมันรั่ว นี่ครับ หลังคาเถียงนาน้อยอยู่หน้าห้องมันรั่วเบิดล่ะ เดี๋ยวว่าสิว่างๆวันหยุดสิหาเวลามาเฮ็ดใหม่อยู่ครับ นัดกับอ้ายเพิ่นไว้แล้ว เดี๋ยวว่าจั่งว่าสิเฮ็ดอยู่นี่ โอ้มันห่างเบิดล่ะวางที่ทำการผม ก็หาเวลาเฮ็ดอยู่ครับ ยังบ่ทันได้มื้อได้เว็นอยู่ เดี๋ยวก็ฝนมานี่โอ้บ่มีว่างนั่งอีกเดะ เป็นแสงสะท้อนเลยพี่น้องเอ้ย มันครึ้มๆแหมมื้อนี้ อากาศครึ้มๆ อื้อ มันนัวนิ้วนี่มันนัวอ่อมหมูดูดนิ้วซะ อ่อมแบบบ้านๆไทยๆโอ้ยอีสานบ้านข้อย บักพริกตะไคร้ ตับเอ้ยตำใส่กัน คั่วใส่หอย ได้ที่แล้วก็น้ำเติมแล้วก็ปรุง ปรุงบ่ตาแซ่บนัว เอาผักลงครับ คาวหนึ่งเอาขึ้นเลย ใส่ผักจักคาว บ่พอนาทีฟดบอกๆนี่ก็ ปิดไฟเลย ปรุงลงกิน แซ่บ แต่ปานนั้นก็ยัง ยุบไปบักหลายหนึ่ง ต้องใช้ผักหน่อย อืมเบิด อืม อีกบาทเบิ่งดู อืม อืม เบิดอีกบาทมันคำหนึ่ง อื้อหือ อื้อหือ เรียบร้อย สำหรับข้าวเช้าครับ แกงอ่อมหอยขม แบบบ่ได้จูบ เพราะว่าเขาแกะไว้ให้แล้ว <laughs> โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับเนาะสำหรับคลิป แกงอ่อมหอยนะครับ ก็ ขอขอบคุณ นะครับทุกกำลังใจนะครับที่ กดไลค์กดแชร์ให้เชฟดาด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ บาย